สวัสดีครับ ผม Vich USAP นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายข้อ สามจุดสาม นะครับ โจทย์ที่ว่า The influence of pressure variations along a solid surface is smaller in heat transfer than on flow parameters like the drag. Why นะครับคำถามนี้เนี่ย ถ้าฟังดูแล้วมันอาจจะเหมือนคำถามง่ายๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งมากทำไมการเปลี่ยนแปลงความดันเนี่ยถึงส่งผลกระทบต่อการไหลและแรงต้านนะครับ อ่า อย่างเช่นข้อนี้เขาใช้ตัวอย่างเป็น drag เนาะ มากกว่าเรื่องของการถ่ายเทความร้อนนะครับ heat transfer นั่นเองคำตอบเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การคาดเดาของเรานะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราตั้งสมการตั้งต้นยังไง ซึ่งสมการตั้งต้นเนี่ยผมใช้ สอง อันนะครับสองอันหลักๆ เพื่อควบคุมพฤติกรรมทั้งสองอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีผลยังไงนะครับ แต่ว่าผมก๊อปมา สาม สมการ มี สามจุดหนึ่งห้า สามจุดหนึ่งแปด แล้วก็ สามจุดสองหนึ่ง ซึ่ง สามจุดหนึ่งแปด เนี่ยเป็นสมการช่วยที่จะอธิบายว่า สามจุดสองหนึ่ง มายังไงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะ เรามาเริ่มอันแรกเลยนะครับ สมการ momentum equation นะครับ หรือว่าคือสมการที่ สามจุดหนึ่งห้า สังเกตตรงนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์สีเหลืองไว้นะครับ ก็คือไอ้บริเวณ dp by dx เนี่ยครับ มันคือ pressure gradient ครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันปรากฏอยู่ในสมการนี้ในฐานะของ source term หรือว่าเป็นเทอมสำหรับแรงขับเคลื่อนหลักนะครับ แปลว่าทันทีที่ความดันของเราเปลี่ยนนะครับ ความเร็วในแนวแกน u จะถูกบังคับให้เปลี่ยนโดยตรงเลยนะครับ แล้วว่าเมื่อความเร็วเปลี่ยนเนี่ย ความ slope ของความเร็วที่ผนังของ velocity gradient ก็จะเปลี่ยนตาม ซึ่งอันนี้แหละครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัว drag หรือว่าตัว friction force เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับ อ่า สังเกตว่ามันจะมี terms ของความเร็วอยู่ก็คือ u กับ v เนาะ ถ้าสมมติว่า pressure เปลี่ยน ความเร็วก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ต่อไปเป็นสมการ energy equation นะครับ หรือว่าสมการ สามจุดสองหนึ่ง ที่ผมบอกว่าใช้ สามจุดหนึ่งแปด มาเพื่ออธิบายว่า สามจุดสองหนึ่ง มายังไง ก็คือว่าก่อนหน้านี้เราจะทำการลดรูปสมการก่อนนะครับ แปลงสมการ สามจุดหนึ่งแปด ให้กลายเป็น สามจุดสองหนึ่ง ซึ่งเป็นสมการพลังงานหรือสมการ energy equation ที่ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ มันกระทัดกระทัดรัดมากขึ้นเนาะ มัน compact มากขึ้น ทีนี้เรามาดูกันว่าสมการเนี้ยมันมีส่วนช่วยอธิบายข้อนี้ยังไงบ้างครับสำหรับ สามจุดสองหนึ่ง สามจุดสองหนึ่ง เนี่ยเราสังเกตดูนะว่าไม่มีเทอมของความดันเลยอ่าไม่มีเทอมของ pressure เลย ในที่นี้ผมพูดถึง dp by dx นะครับเนี่ยพูดถึงตัวนี้เนาะใน สามจุดหนึ่ง สามจุดสองแปด เอ้ย สามจุดหนึ่งห้า มีแต่ สามจุดสองหนึ่ง ไม่มีนะครับ สาเหตุนี้เพราะว่าสำหรับของไหลที่มีความเร็วต่ำนะครับ ซึ่งข้อเนี้ย เขาใช้สมการ สามจุดสองหนึ่ง มาอธิบายนะครับ ความดันเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ขับเคลื่อนอุณหภูมิโดยตรงนะครับ ก็คือความดันเปลี่ยนแต่ว่าอุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยนตามความดันแบบโดยตรง แต่จะเปลี่ยนทางอ้อมนะครับ indirectly นะครับ เปลี่ยนในแบบ indirectly โดยการเปลี่ยนของความเร็ว u และ v เนี่ย จะเปลี่ยนแปลงในสมการ สามจุดหนึ่งห้า ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ย ค่อยส่งค่า u และ v เนี่ย มาพาความร้อนในสมการนี้ต่อครับ นี่ครับ u และ v ก็จะมาพาความร้อน สังเกตดูครับ มันจะเป็นจาก u ตรงเนี้ย จะกลายเป็นเรื่องของอุณหภูมิแทนครับ จะกลายเป็นเรื่องของ temperature แทน และไม่มีเทอมของ pressure ในนี้เลยนะครับ อ่า นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่า เออทำไมการเปลี่ยนแปลง pressure เนี่ย ถึงมีผลกับตัว drag มากกว่าตัวของการพาความร้อนหรือว่า heat transfer นะครับ ก็จริง ๆ มันก็ไม่เชิงว่าไม่มีผล แต่ว่ามันมีผลทางอ้อมกับทางตรงเฉยๆนะครับ เพื่อว่าจะให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวผมจะเขียนแผนผัง สอง อันนะครับ ฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นฝั่งของ drag นะครับ ฝั่งของ drag เนี่ยเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ P หรือว่าถ้าสมมุติเป็นตัวแปรในสมการนะครับ ก็จะเป็น dp by dx แต่ว่ามันจะเขียนในอีกแบบหนึ่งก็คือ delta P นะครับ การเปลี่ยนแปลงของความดัน การเปลี่ยนแปลงของความดันเนี่ยมัน directly เลยนะครับ directly เปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนแปลง v ครับ velocity อ่าแล้ว velocity ไปเปลี่ยนอะไร velocity ก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงโดยตรงเนาะ เปลี่ยนแปลง drag force นะครับ แรงต้าน อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราพูดถึง heat transfer บ้างล่ะ ที่เราเปรียบเทียบกันของอันนี้ heat transfer นะครับ เริ่มต้นสมการด้วย delta P เหมือนกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงของความดัน เปลี่ยนแปลงความดันจะเกิดอะไรขึ้น U เปลี่ยนเนาะ U change นะครับ ความเร็วเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า velocity นั่นแหละ ความเร็วมันเปลี่ยน เกิดอะไรขึ้น ความเร็วเปลี่ยนเกิดอะไรขึ้น จะเกิดระหว่างนั้นคือ convection ครับ มีการพาความร้อนเกิดขึ้น temperature เปลี่ยน อุณหภูมิของเราเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเป็น gradient แล้วค่อยไปเรื่องเรื่องของ heat transfer เห็นไหมครับว่ามันหลาย process มาก ๆ เลยนะครับ กว่าจะถึง heat transfer ถ้าเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงของความดัน แต่ถ้าพูดถึง drag ซึ่ง drag เนี่ยนะครับก็คือ parameter ของ flow การไหลเนาะเป็น flow parameters อย่างเช่น drag อ่าอย่างเช่นโจทย์บอกมา ก็จะเปลี่ยนแค่ delta P เปลี่ยนแปลงโดยตรง velocity เนาะแล้วก็ velocity เนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยตรงก็ไปที่ drag ของ force เลย drag force เลยนะครับ อืม ถ้าให้สรุปง่ายๆอีกทีก็คือว่า เนี่ย เจ้าแผงภาพอันเนี้ยนะครับ ก็คือว่าความดันอะส่งผลแบบ direct coupling นะครับ คือเปลี่ยนปุ๊บกระทบปั๊บ ผลลัพธ์ก็จะรุนแรงนะครับ แบบว่าชัดเจนเลยเห็นชัดเจนเลยผลลัพธ์เนี่ยชัดเจนเลย ความดันเปลี่ยนปุ๊บ drag force เปลี่ยนตามเลย ส่วนอันเนี้ยด้านของ heat transfer นะครับ ความดันส่งผลแบบ indirect coupling นะครับ คือต้องผ่านตัวกลางอย่างความเร็วก่อน กว่าจะถึงอุณหภูมิเนี่ย ผลกระทบจึงถูกลดทอนลง ลงระดับอ่าระดับหนึ่งเนาะ แบบว่าไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงในทันทีนะครับ เหมือน direct coupling ทำให้เราเนี่ยเห็นอิทธิพลของความดันน้อยกว่านั่นเองครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าความดันไม่มีผลกับ heat transfer เนาะ ความดันก็มีผลบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีผลชัดเจนขนาดนั้นนะครับสำหรับคำสรุปสั้นๆนะครับของข้อ สามจุดสาม อันนี้ก็คือ pressure variation นะครับมีผลกับ drag มากกว่า เพราะว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนหลัก หรือว่า primary driving force นะครับ ในสมการโมเมนตัมหรือว่าสมการ สามจุดหนึ่งห้า นะครับ แต่ว่าเป็นเพียงปัจจัยรองนะครับ secondary influence นะครับ ใช้คำว่า influence เพราะว่าในโจทย์มี influence ตรงนี้เนาะ ในสมการพลังงานนะครับ หรือว่า energy equation ที่เราพูดถึงก็คือ สามจุดสองหนึ่ง นี้นะครับ ส่งผลผ่าน velocity field เท่านั้นครับ หวังว่าอ่าแล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ข้อ สามจุดสาม เนี่ยถูกอธิบายอย่างชัดเจนแล้วก็เคลียร์นะครับ แต่ถ้ายังมีคำถามสงสัยอยู่ก็ยินดีตอบนะครับ สวัสดีครับ